งั้นขอกินก่อนก็กัน
เดี๋ยวฉันจะมาทำนะเนี่ยทำเป็นโดม
เรือเข้ามา เรือเข้ามาเหรอเรือเข้ามาเหรอ
เอาไว้
ถ้าคิดอย่างนั้น มาซื้อเรือ
เลาะไปนี่ใช่ไหม
ไปเรื่อยๆเลาะท้ายเขาเนี่ยไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วรถหมดขับได้
กลับด้วยฝั่ง ไปถึง5 กิโลหรอก
ไอ้ตะป๋อง
พูดถึงเลย โอ้น้ำเขียวเฉย แม่ เฉียดกอนิดเดียวกินเสียบ
เหลืออยู่นิดเดียวครับตัวนี้ สวยมากๆเลยครับมาดูชายเขื่อนเราเนี่ยสวยจริงๆน้ำใสครับน้ำใส
ดูมีแต่ตอไม้
เนี่ยน้ำใส
ชายหาด
เนี่ยชายหาดตะป๋อง
อันนั้นสงสัยมาพุทธตรงนี้เหรอวะเนี่ย
ลงไปดิ ใหญ่ตะป๋องโดดน้ำ
ลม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 
เฮ้ยไปได้เลยวะ
คุณรู้ น้ำปลา
ทางมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งอยู่นี่ ทางคนเดินหาปลาเหรอมั้ง
ทำงานใจยานถือ ถ้ารู้ว่าใจยานอย่างนั้นเลยทำงาน
อืม
ไปไหนเหลือกี่โลเดียวเลย
ขาลายมั้ยมึง ใจจะขาดแล้ว
เอา
ลำแปงบ้านสามหลัง
เนี่ยมาถ่ายนี่มาถ่ายนี่ โอ้ตอไม้อย่างงามเลย
มันโต๊ะเขาไปไหนเนี่ย
ตกนะ เรื่องเป็นใกล้เกียร์
เดี๋ยวนั่งเรือเดี๋ยว
เพราะขอละอา
เอาอีก
กูได้มาปะเรือเลย
เอาเลย
เหยียบไงไป
โอเคหรอก
ไปกันที่
ยาก็แตกเฉย40เลย เออไม่ได้ยกโล่หนาถ้ายกโล่หนาทำพ้นทักที่เนี่ยเขาจะให้
แต่คันรถขอนั่นน่ะ โอ้พออะไร พอไม่ ยางฝา
ไปต่อได้ยังน้ำแช่น้ำราดได้เรื่อย เดี๋ยวตาหมูนะ ตาหมูถอยแล้ว ตาหมูถอยอยู่ครับ เอากดไหล โอ้จม เตงกาเลย ทำไมถึงคุณ ยกขน โอ้ คุณรู้อยากได้แท้ เอาขึ้นไป ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน ขึ้นไป
ตัวอะไรครับ
แมงปาบ
ภาษากรุงเทพผีเสื้อ ภาษาโคราชไหม
สีสวยนี่สีสวย
ภาษาบ้านนอก มีกันเอง
อ้าว ทำไปสักแป๊บสิ โอ้ตายตายตาย
น่ะ กลุ่มหน้าน่ะ
หน้านี่ โอ้ มีสีมีเสือมันดำ
พื้นก็มีนั่นน่ะ
แห้งมากเห็นหินเลย
โอ้โห
น้ำหมดแล้วครับ เหลือแต่หิน
โอ้ ทางคุณเอ๋ยเนี่ย ทาง
รถถีบได้จริงไหมน่ะ
ได้ นี่เหรอ ไป ไปได้ไหม
เรื่องเขาเนี่ย
ฮะ ออกเกี่ยวไปด้วยนะ
ครับ ขอลงขึ้น อยากจะคุยกับเพื่อนคุณ
อ่ะมันยิ้มอองเสีย คุณรู้เทียน โอ้โห ทำไม่ยาก
อย่างนี้เหมือนกัน คือถ้าเองไปนี่เองต้องย้อนกลับไปที่วันออกอากาศที่
ทำยังไงก็ต้องหาเรือทำเอาตรงมา
แต่มันก็ได้จูงเท่ากันนะได้ทำเท่ากันนั่น
เอาไปตามคลองเลย
เหมือนกัน ตามคลอง
เดี๋ยวจะส่งไหน
แล้วจะ
นี่คือว่าน้ำเขียว
เดี๋ยวก็จะได้นี่หาไป
เดี๋ยวจะไปส่งนี่
นี่ขับฝั่งนู้นไป
ผ่านไปนู่น
นี่ก่อนเพราะว่า
เอาเราไปดูกันนะ ตามได้ไหมหนู ตามก็ทำได้ไหมทีนี้
ค่อยไปนะ นิดเดียว
ขอสักภาพดิ
มันเป็นหินไม่คือเขาเด็กนี่นะปกติหินทั่วไปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แบบนี้มันเป็น
ขอสักภาพสักภาพ
ก็เหลือใครมาขุดหลุมอะไรไปวะ
ช่างอ่ะดิ
ฮะ
ช่าง ช่างมา กินน้ำนะ โอ้